บ้านะทำไม เจ้านั่นถึงกลับมา ลูฟี่ หมวกฟางครับ
ว่าไงนะ
เรือรบโดนจี้ไปอย่างนั้นเหรอ
หาเฮ้ย จินเบย์ชายชาตรีแห่งท้องทะเล
ยังมีอีกคนครับ
เฮ้ย นั่นมันชายในตำนาน อดีตรองกัปตันกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์ ราชานรกซิลเวอร์เรลี่
ทำไมถึงไม่ขึ้นฝั่งล่ะ
มันรู้ว่ากำลังพลส่วนใหญ่ของเราไม่อยู่แล้วเนี่ย หน่อยแน่ไอ้เจ้าโจรสลัดเฮ้ยปืนทุกจุดระดมยิงเข้าไปเลย
อะไร
โอ้ย จับกุมหมวกฟางซะ
ผู้ต่อสู้ของพวกเจ้าคือข้าต่างหากเล่า มาเล่นกับฉันหน่อยเป็นไง
เอาแซ่ ยาง
แงกแงกแงก
เฮ้ย
ชักปืนอ้าว
ดอกไม้
ดอกไม้เหรอ
แบบนี้ต้องได้ภาพดีๆแน่
และกลับไปอย่ารอดไปได้